เก็บขนมปังยังไงให้ได้เป็นเดือน คลิปนี้มีคำตอบค่ะหมิวนะคะได้รับคำถามจากลูกค้ามาเยอะมากเลยค่ะว่าจะมีวิธีการเก็บขนมปังยังไงคะให้เก็บได้นาน วันนี้หมิวก็เลยมาบอกให้กับทุกคนนั่นเองนี่ค่ะเป็นขนมปังของหมิวนะคะ อันนี้หมิวฟรีซไว้นะคะ เป็นเดือนเลยค่ะทุกคน ใครที่อยากจะให้ง่ายต่อการทานนะคะ วันนี้หมิวก็มีเทคนิคดีๆ มามอบให้กับทุกคนนั่นเองวิธีที่1นะคะนั่นก็คือเวลาเราซื้อขนมปังมานะคะ เราก็สามารถใส่ถุงซิปล็อกทั้งชิ้นนะคะ แล้วก็เก็บในช่องฟรีซได้เลย เวลาเราจะทานเนี่ยเราก็สามารถหยิบทั้งถุงนะคะ มาแช่ในตู้เย็นล่วงหน้า1คืน ตื่นเช้ามาเราก็สามารถนำมาประกอบอาหารหรือทำเป็นเมนูต่างๆได้ค่ะวิธีที่2นั่นก็คือเรานะคะจะหั่นเป็นชิ้นๆเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตั้งกฎกับตัวเองเลยค่ะว่าเราจะทานวันละ2แผ่น เราก็สามารถนำ2แผ่นนี้ใส่ในถุงนะคะ แล้วก็ใส่ในช่องฟรีซในตู้เย็นของเราได้เลย เวลาเราจะทานนะคะ เราก็แค่หยิบทั้งถุงออกมาคลายในตู้เย็นนะคะ1คืนหรือประมาณ5ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาอบมาทำเป็นเมนูต่างๆได้เลยค่ะ นี่ค่ะอย่างเช่นวันนี้นะคะ เราก็สามารถนำมาอบนะคะ แล้วก็นำมาทานเนยถั่วนะคะ ก็จะเป็นเมนูอร่อยๆได้อีกหนึ่งเมนูค่ะ เดี๋ยววันนี้หมิวจะพาทุกคนนะคะ มาทำกันในแบบที่2นะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าท่านไหนนะคะฟรีซไว้แล้ว แล้วทีนี้อยากจะอบนะคะ เราก็สามารถอบในหม้ออบลมร้อน หรือว่าอบแบบคลายน้ำแข็งได้เลยนะคะ เพราะว่าณปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีระบบโปรแกรมที่เราเนี่ยไม่ต้องพักคลายเย็นนะคะ แค่เราใส่ในหม้อทอดหรือว่าในเตาอบแบบคลายน้ำแข็งนะคะ เขาก็จะสามารถคลายน้ำแข็งได้ทันทีเลย แล้วเราก็กินได้เร็วขึ้นนั่นเอง นี่ค่ะวันนี้นะคะหมิวจะหั่นแบบสั้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็สามารถนำมาทำแซนด์วิชแบบหน้าเปิดได้นะคะหมิวจะหั่นแบบนี้แล้วก็จะใส่ถุงซิปล็อกนะคะ เก็บไว้นะคะ นี่ทุกคนได้หลายชิ้นเลยค่ะ บางครั้งเนี่ยเราก็แค่อยากจะทานขนมปังนะคะ พอแบบกรุบกริบนิดหน่อยเนาะพอให้หายอยากขนมใช่ไหมล่ะหมิวเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นร่างกายของเราเนี่ยยังต้องการแป้งนะคะ เราก็สามารถได้รับคาร์บจากขนมปังแบบนี้ได้ อาจจะต้องแบ่งทานนะคะ นี่ค่ะ เราก็อาจจะแบ่งสักครึ่งหนึ่งนะคะ แบบนี้เนาะแล้วครึ่งหนึ่งเนี่ยเราก็จะใส่ถุงซิปล็อกไว้นะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราฟรีซไว้เนี่ยเราก็ไม่อยากจะคลายน้ำแข็งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ เราก็แค่เอาออกมาเฉพาะที่เราอยากจะทานดึงถุงนี้นะคะ เราก็เอามาแช่ในช่องเย็นปกตินะคะล่วงหน้า1คืนเนาะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถบริโภคขนมในปริมาณที่เราวางแผนไว้แล้วได้ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ วิธีนี้เนี่ยบอกเลยว่าเราเนี่ยสามารถคุมการกินของเราได้นะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราวันนี้เนี่ยเราจะทานแค่ 1 ถุงนะคะ แล้วเราก็สามารถกำหนดพลังงานแคลอรี่ในขนมได้นั่นเองค่ะและข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือคุ้มมากๆเลยค่ะ อย่างเช่น ซื้อขนมปังชิ้นใหญ่ๆมานะคะ ราคาเนี่ยก็จะถูกกว่าขนมปังชิ้นเล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเลือกชิ้นใหญ่ๆมาได้เลย แต่เราจะต้องมาแบ่งหารแบบนี้ไว้เก็บไว้ทานนะคะ เทคนิคนี้ก็จะเป็นการประหยัดแล้วก็เซฟเงินในกระเป๋าของเรานั่นเอง ถ้าใครลองทำแล้วนะคะ ชอบไม่ชอบเนี่ยก็สามารถทักมาบอกหมิวได้นะคะ หรือว่าใครมีเทคนิคดีๆเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถทักมาบอกหมิวได้เช่นกันค่ะ ทาง IG ขนมของหมิวนะคะ หรือว่าทางเพจ Facebook ขนมของหมิวก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมิวก็หวังว่าทุกคนก็น่าจะได้เทคนิคดีๆในการเก็บขนมปังให้ได้เป็นเดือนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นยุคโควิด เราจะต้องกักตุนอาหารดีๆ เพื่อสุขภาพของเรานั่นเอง ถ้าทุกท่านชอบเกร็ดเคล็ดลับเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้นะคะ แล้วก็เมนูทำขนมง่ายๆเกี่ยวกับสุขภาพหมิวก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นการส่งต่อนะคะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหมิวด้วย แล้วคลิปหน้าหมิวจะเอาเคล็ดลับดีๆ มามอบให้กับทุกคนอีกทางช่องนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย